เพิ่นเลยอะ ไปส่งเนเน่มาครับพี่น้องสวัสดีทุกคนครับผม มื้อนี้เขาเจ้า เขาเจ้าอิหยังก็แม่
เขาเจ้ากินทานหา
อ๋อเขาเจ้ากินทานหาพ่อใหญ่กล้วย พ่อใหญ่กล้วยก็คือ ต้นกล้วยครับผม ต้นกล้วยเพราะว่า เพิ่นสิส่งมอบเมรุเพิ่นก็สิ ทำการ เทเตาคล้ายๆเนาะที่เอิ้นว่าเทเตา เป็นประเพณี
เป้าหลายเริ่มไม่บอกว่าสิฝากมาซื้อมันว่าท่าน
ฮะ โอ้ไม่อ้อ
เดี๋ยวสิสั่งให้ดอก
เออๆๆ
เป้าหลาย
เออๆ
ก็ว่าเดี๋ยวไม่ได้ฝากซื้อว่าท่านนะมา
เออๆโทรมาก็ได้
เออเดี๋ยวมาเด้อ
ครับครับ เขาเจ้าก็สิ เฮ็ดต้นกล้วยจำลองว่าเป็นคนบ่
เป็นคน
อ๋อ เฮ็ดนั่นแหมแล้วก็เพิ่นก็เผาต้นกล้วยตอนนี้เขาเจ้าก็ เป็นจั่งใดล่ะ
ไปกินทานนำเพิ่นอยู่
ไปกินทาน
พี่น้องที่อันเฮ็ดบุญมานำกะเฮาก็ที่ ใส่โรงทานก็กินทานหาพ่อใหญ่กล้วย
ครับผมก็เป็นการเฮ็ดบุญ
แม่นบ่ล่ะเนาะ
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวแพรวาไปบริจาคช่วยเพิ่น ไปกินทานไปกินทานเขาเอิ้น <chuckles> มันขายของบ่ทันกินข้าวเช้าไปส่งเนเน่มาครับพี่น้อง
ไปยังล่ะ
มันซื้อไอ้น้ำก้อนไปบ้ายเขา
โอ้ยซื้อน้ำก้อนไปบ่ายเขาว่าติ โอ้ยซื้อน้ำแข็งไปบ่ายเขามันพ่อใหญ่เอ๋ <chuckles> ครับผม แค่ว่าจักสิได้หยังกิน
เฮ็ดแม่ได้ปิ้งไก่
อ๋อได้ปิ้งไก่บ่โอ้เดี๋ยว
จ้ะ
กินปิ้งไก่นำกัน
เราก็ปิ้งไก่แล้วเฮาอัน
ครับผม
เดี๋ยวพ่อไปซื้อน้ำแข็งได้เด้อ จักหน่อย
ครับ
เข้ามากลับมาเตรียมร้านเปิดร้านไว้ทาแล้วพี่น้องบางนึงลูกค้า
อ๋อเพิ่น ผู้เฒ่า
มา เฮาหัวต้องมาเปิดได้บอกเพิ่นให้เพิ่นกลับมาใหม่ หลังจากตาหน่อยไปส่งนี่แล้ว เพียกะย่างไส้กรอกไว้ท่า ทันได้ไปเจ้าที่ มื้ออื่น บ่มื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นกินทานมื้ออื่น อีกมื้อหนึ่งบ่ มื้อฮื้อ วันเสาร์ เป็นมื้อ งาน
มื้อนี้เขาเจ้ากินทานหาพญากล้วย
คอย คอยขายไปนี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวคนกออกมาผู้เฒ่าผู้แก่
ผู้เฒ่าผู้แก่เดี๋ยวเพิ่นก็ออกมาวัดมานี่ละศาลากลางบ้านนี่ละ เฮาก็เตรียมงานเตรียมของเฮาไว้ เพิ่นก็เตรียมของเพิ่นเดี๋ยวมื้ออื่นนี่เพหยุดเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นเพหยุดขายของหนึ่งมื้อเพราะว่าเพสิเฮ็ดของ เพสิเฮ็ดของเตรียมมาลงทานวันเสาร์ เฮ็ดของเตรียมมาลงทานวันเสาร์ ตรงกลางอยู่บ่ มื้ออื่นเพก็สิได้เฮ็ดของเบิดมื้อ เฮ็ดของเบิดมื้อกะ เนี่ย มื้อวันเสาร์ก็สิลุกขึ้นย่างแต่เช้า เพราะว่า เราต้องมาให้มันทันก่อน 10 โมง 10 โมงกว่าแหมจ้ะพี่น้อง10 โมง กว่าสิ11 โมงเพราะว่าพระเพิ่นฉันแล้วเพิ่นก็เฮาก็ได้แจก มันต้องมัดสองอันเด้เฮ้ย อันเดียวมันบ่อยู่เด้ ก็เลยมื้ออื่นว่าเออมื้ออื่นหยุดมื้อหนึ่ง เขาจังอัน แล้ววันเสาร์แจกโรงทานวันอาทิตย์ก็สิได้หยุดมื้อหนึ่งวันจันทร์ก็จั่งสิขายจ้ะพี่น้องจ๋า วันจันทร์ก็จั่งสิเริ่มขาย อันยามมื้อเช้าก็ตลาดนัดพร้อม ยามมื้อแลงนั่นล่ะ เพราะว่ามื้อวันเสาร์โรงทานมันหลาย เฮาก็ เพิ่นหาเที่ยเพิ่นกินโรงทานอิ่มเพิ่นบ่อยากเนาะเฮาก็หยุดมื้อหนึ่งวันอาทิตย์ วันจันทร์เฮาก็จั่งเฮ็ดมาขายอีก เดี๋ยวอั่นจักพักหนึ่งเดี๋ยวสิให้ตาหน่อยเฝ้าร้านเดี๋ยวเพสิไปกินทานหาเพิ่นไปเฮ็ดบุญไปร่วมทำบุญนำเพิ่น เฮาร่วมทำบุญ นำทางวัดพร้อมอันแล้วก็เฮ็ดโรงทานพร้อมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คนก็หลาย เพิ่นผ่านอยู่พลุกพล่านอยู่มื้อนี้คนแต่ว่าสองมื้อคืนหลังนั้นบ่พลุกพล่านเพราะว่าคนไปเอาพระเบิด ไปรับของแจกก็บ่ได้ดอก
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
เดี๋ยวมาม่าก่อน
เดี๋ยวให้ตาหน่อยไปซื้อน้ำแข็งโอ้ยกล้องก็ได้
เนี่ย
มันสั่น เดี๋ยวให้ตาหน่อยไปซื้อน้ำแข็งมาใส่กระติก อันกะ
แล้วเงิน
5 บาท <laughs> ซื้อน้ำแข็ง5 บาทอันไหนประหยัดได้เราก็ต้องประหยัด จ้า เอากัน ค่อยขายค่อยเป็นค่อยไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเท่าที่เราไหว แต่ว่ามื้ออื่นนี่เพชรสิเฮ็ดหลาย เฮ็ดไส้กรอกหลาย แล้วก็ น้ำส้ม บ่เห็นหน้า
โอ๊ย ไปเห็นหน้าจังใด ไม่ยังกันหน่อยเพราะเราบ่แม่แต่แม่สิไปตั้ง
มาติ ข้อยก็สิไปกินทานหาเพิ่นล่ะ ข้อยบ่ทันได้ไป
50 บาทเนี่ย จ้า ยังอยู่ล่ะ ยังอยู่ ฮะ ยังอยู่ยังอยู่ กระซากไฟเขาเจ้ายังว่าขึ้นน้ำไฟแล้วสิตายโอ้ยซาก
เป็นหยัง มาเอามาติล่ะ
ว่ามา ซากว่ามาเนอกกับสั้นนะอหย่างลูก
เป็นหยัง
ซากเอ้ย เอากระบอกกะคอยให้บอกเลยว่าไปเอาผ้าเล่าอันนั้นอันนี้ก็บอกไปตัวเนาะ
<laughs> เป็นหยังเป็นลมซั่นบ่
ว่าก็ไปล่มเนาะ
โอ๊ย คนหลาย
เรียนติดมือบ่
มี
มาสิต้องหาที่บ่หลาย ตามสถานเฮาล่ะ
แม่น
มันมีเนาะลูกเนาะ
เฮ็ดบุญเนาะ
จ้า
เท่าใดก็ดีเบิดล่ะเฮ็ดบุญ
ว่าแต่ว่าเป็นร่มเนาะ แม่นบ่เป็นร่มมากับบ่ได้หรอกว่าพระก็ได้
เดี๋ยวให้ตาหน่อยเลานี่ก่อนจั่งสิไปกินทานหานำเพิ่น ขายไส้กรอกจ้า ขาย บ่ อัน โอ้ เขาบ่ทันได้เปิดซั้นบ่
เฮ็ดหยัง เจ้าเป็นหยัง เหยียบหยัง
เอ
เออ
อ
เอ้ย เออ
ยังเจ็บแล้ว พี่น้อง เดี๋ยวแพรก็จั่งสิออกไปกินทานนำเพิ่น เบิ่งผู้ เอาหน้าตาแหม มันบ่สดชื่น เอาคือบ่เอาแก้วออก มาบ่ พู้นล่ะ ให้ตาหน่อย อั่น มาอยู่ร้านก่อน แพรก็จั่งสิไปกินทานหาเพิ่นนี่ มื้อนี้ขายไส้กรอก
อยู่ศาลากลาง
ผู้ใดอยาก เอาซื้อไปเพลก็ซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ เราก็เอาไปเพลให้ ขายอยู่นี่ล่ะ ไป คลิปนี้ก็ขอไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ไปก่อนเด้อจ้า ฝากร้านน้อยๆของเราแหน่ ฝากร้านไส้กรอกร้านเล็กๆของเราด้วย
เอาแล้วบ่ได้ขับรถด้วย
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สวัสดีเด้อค่ะ